คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคนมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับคืนนี้ครับวันพฤหัสบดีที่2กันยายน2564นะครับก็ช่วงโปรแกรมทีมชาตินะครับคืนนี้ก็จะมีเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปแล้วก็โซนเอเชียด้วยนะครับโซนเอเชียของเราก็มีโปรแกรมเหมือนกันนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิหร่าน UAE ซาอุดิอาระเบียนะฮะมีโปรแกรมใน ค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับโซนอเมริกาใต้นะก็มีโปรแกรมเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าก็ถือว่าในช่วงค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ไม่เหงาสำหรับแฟนฟุตบอลแล้วก็เอาจริงโปรแกรมทีมชาติเขาก็จะวางล็อกประมาณนี้นะครับมีกลางสัปดาห์นะครับมีคืนพฤหัสบดีแล้วก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็สุดสัปดาห์มีอีกนะครับ หลายทวีปนะครับที่เข้าสู่ช่วงของโปรแกรมการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับทีนี้นะครับคู่ของทีเด็ดบวก10ที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนเนี่ยผมจะเลือกไปที่เกมในโซนยุโรปก็แล้วกันนะครับผมเลือกเกมคู่นี้นะครับทุกคนจะเป็นเกมของแชมป์ยูโรทีมล่าสุดนะฮะก็คือทีมชาติอิตาลีนะครับจะเล่นในบ้านเจอกับบัลแกเรียนะครับคิกออฟตอน 1:45 ครับทุกคนแฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาน่าสนใจนะครับอิตาลีเหนือกว่า2ลูกครึ่ง บังคับชนะต้องมี3ประตูถึงจะได้เฮเต็ม สำหรับใครที่จะเชียร์อิตาลีนะครับเรทจ่ายอยู่ที่ 0.91 นะครับทุกคนส่วนอีก1เรทอันนี้อาจจะขยับ สูงไปอีกนิดนึงด้วยนะครับเป็น2ลูกครึ่งควบ3สำหรับอิตาลีนะครับจ่ายเต็มนะครับแล้วก็เรทอีก1เรทอันนี้ขยับลงมานิดนึงนะครับเป็น2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเรทจ่ายอิตาลีอยู่ที่ 0.73 นะฮะ90 นาทีนะครับที่เปิดมาส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสกอร์ over นะครับยิงมากยิงน้อยเปิดออกมาอย่างไรบ้างนะครับก็มีสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งแล้วก็3ลูกแล้วก็3ลูกครึ่งเปิดอยู่3เรทให้ได้เลือกติดตามกันนะครับส่วนตรงนี้เชียร์อิตาลีชนะนะครับจ่ายที่ 1.09 เชียร์บัลแกเรียชนะจ่ายโห 25.0 ต่างกันเยอะมากนะครับแล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 9.75 นะครับส่วนตรงนี้สกอร์เลขคี่เลขคู่ก็เปิดออกมาเป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะเผื่อใครจะวางตามไปนะหยอดเป็นน้ำจิ้มอะไรแบบนี้ นะครับขยับมาดูตรงนี้นะครับจะเป็นในครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกก็เปิดออกมานะครับมีอิตาลีครับต่อ1ลูกนะครับจ่ายอยู่ที่ 0.84 แล้วก็บัลแกเรีย โทษทีนะครับตรงนี้เป็นอิตาลีนะครับที่ต่ออยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งโอ้โหครึ่งแรกนะครับ <laughs> ต้องมีเม็ด2อ่ะนะครับถ้าจะเชียร์อิตาลีนะครับเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนตรงนี้เป็นสกอร์สูงนะครับมี1ลูกควบ1ลูกครึ่งแล้วก็1ลูกครึ่งนะครับก็ทั้ง2เรทก็คือบังคับอย่างไรต้องยิง2ประตูนะในครึ่งแรกนะครับตรงนี้เชียร์อิตาลีนะครับชนะครึ่งแรกเนี่ยจ่าย 1.42 แล้วก็บัลแกเรียชนะครึ่งแรกจ่าย 13.00 แล้วก็ เสมอนะครับเรท ผลการแข่งขันเสมอในครึ่งแรกนะครับจ่ายที่ 3.35 เปิดออกมานะครับนี่คือคู่อิตาลีกับบัลแกเรีย ทีนี้ดูตรงนี้ครับ จริงๆคู่นี้เล่นกันที่ บ้านของบัลแกเรียไปแล้วด้วยนะครับก็เป็นอิตาลีที่บุกไปชนะได้ 2-0 นี่ผลงานภาพรวมล่าสุดนะครับก็อิตาลีก็ลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดก็คือที่ยูโรนะครับยูโร 2020 นะครับพวกเขาก็ เอาชนะทั้งสเปนในรอบรองแล้วก็ชนะอังกฤษในรอบชิงแต่ว่าก็เป็นการชนะในการดวลจุดโทษนะครับ ส่วนทางฝั่งของบัลแกเรียเนี่ยนี่อย่างที่บอกนะครับว่ามีแมตช์ที่เล่นกับอิตาลีไปแล้ว1เกมในบ้านก็แพ้ไป 0-2 แล้วก็ส่วน ฟุตบอลรายการอื่น5นัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการแพ้ซะ3แล้วก็เสมอ1นะครับ ก็เรียกว่า คือฟอร์มนะแล้วก็ภาพรวมอะไรต่างๆเนี่ยคือโอ้โหอิตาลีเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ในกลุ่มนี้กลุ่ม C เนี่ยอิตาลีเนี่ยชนะมา3นัดรวด นะครับแล้วก็บัลแกเรียเนี่ย3นัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บได้แค่แต้มเดียวนะในกลุ่มนี้นะครับสถานการณ์ก็ถือว่าโอ้โหสุ่มเสี่ยง มากๆนะดูทรงแล้วก็โอ้โหอาจจะพลิกสถานการณ์ลำบากแล้วครับสำหรับบัลแกเรียส่วนอิตาลีผมว่าตอนนี้โอ้โหมั่นใจสุดๆเลยนะครับได้แชมป์ยุโรปมาแล้วก็ตัวผู้เล่นอะไรต่างๆนี่ มันค่อนข้างที่จะลงล็อกลงตัวสุดๆนะครับเกมรุกก็ดีนะครับเกมรับก็แข็งแกร่งอะไรแบบนี้ผมว่า2ลูกครึ่งกับโจทย์ต้องยิง3ประตูเนี่ย ถ้าเอากันตามตรงผมยังชอบไปที่อิตาลีมากกว่า นะครับผมว่าถ้าเปิดแผลแรกได้เร็วนะครับ มีสิทธิ์ไหลนะเพราะว่าเกมรับของบัลแกเรียเอาจริงๆก็ไม่ได้ดูดีไม่ได้แข็งแกร่งอะไรอยู่แล้วนะครับดูทรงแล้วน่าจะต้านทานเกมรุกของอิตาลีชุดนี้ลำบากเพราะฉะนั้น ทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์อิตาลีครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ